ก็อยากจะบอกพี่น้องนะคะว่าเล่มนี้นะคะยังไงก็ตามเรายังต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่าในเล่มนี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่างการยกย่องและสรรเสริญพระเจ้า มีคำขอบคุณว่าพระเยซูคริสต์หรือพระเจ้าทำอะไรให้เราไปแล้ว นั่นก็คือมรดกของเราเป็นพินัยกรรมของเราเพราะฉะนั้นการที่เราได้รับมาและเราอ่านไปครั้งเดียวมันไม่ได้เกิดผลในชีวิตนะคะเพราะว่าเวลาที่เราอ่านหลายครั้งมันจะเข้าไปในใจของเราและเราก็จะจดจำไว้ในใจเวลาที่เรามีปัญหาเราก็รู้ได้เลยว่าเอ๊ะพระเจ้าพูดกับฉันอย่างนี้นี่นะคะแต่ถ้าเราอ่านครั้งหนึ่งและผ่านไปแน่นอนที่สุดเราก็ลืมไปแล้วนะคะ แล้วก็ เรายกย่องและสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะยกย่องยังไงได้แต่พูดว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าแต่ว่าถ้าในเล่มนี้เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรพระเจ้ายังเป็นพระเจ้าใหญ่กว่าทุกพระเจ้าอย่างไรพระองค์สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกอย่างไรและพระองค์ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็อยากจะหนุนใจว่าหลายครั้งเนี่ยในภาษาไทยนะคะเพราะว่าพระเจ้า ตอนโมเสสถามว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดเป็นใครชื่ออะไรพระองค์ตอบว่าอะไรคะเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นคือภาษาไทยเราไม่มีคำว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษพระองค์ก็จะตอบว่า I am I am ไม่ใช่ I was ไม่ใช่ I were ไม่ใช่ว่า I อดีตก็คือเราเป็นอะไรคะเป็นเคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เราเคยเป็นไม่ใช่เราจะเป็นพระองค์เป็นและเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้าเนี่ยก็ให้เรารู้ว่าคำสัญญาของพระองค์เนี่ยเป็นจริงในชีวิตของเราไม่ใช่เป็นคำสัญญาของเมื่อวานนี้หรือเป็นคำสัญญาของคนในอดีตหรือเป็นคำสัญญาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อะไรก็ตามที่อยู่ในพระคัมภีร์ที่เราอ่านพระเจ้ากำลังพูดกับเราเราจึงต้องอ่านพระคัมภีร์นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดิฉันหนุนใจให้อดอาหาร3วันดิฉันไม่รู้ว่าพี่น้องได้ทำไหมนะคะ ก็หลายครั้งเราฟังเราได้ยินแต่เราไม่ได้ปฏิบัติตามก็เหมือนกันถ้อยคำพระเจ้าเมื่อเราฟังเราอ่านแต่ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตามเราอ่านหลายคนก็อ่านเป็นความรู้ว่าฉันรู้แล้วรู้แล้วและเป็นยังไงทำไมชีวิตไม่เกิดผลนะคะงั้น สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดิฉันก็อดอาหารนะคะ อดอาหารถามว่าหิวไหมมันก็หิวแหละ แต่วันแรกเนี่ยมันจะหิว วันแรกวันที่สองวันที่สามก็เข้าที่นะคะ วันที่เข้าที่นี่แหละเป็นวันที่เราจะอินกับพระเจ้า เราก็สามารถที่จะไปต่อได้หรือเราอยากจะหยุดแค่ตรงนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าจะบอกให้ว่าการอดอาหารดีอย่างไร หนึ่งไม่ต้องไปมัวแต่ไปหาไปอุ่นอาหารไปหาอาหารก็คือไม่กินเราอ่านพระคัมภีร์เราก็จะได้อ่านต่อเนื่องนะคะและตอนนั้นน่ะที่พระเจ้ากำลังจะพูดอ๋อต้องไปกินข้าวแล้วพระเจ้าก็เลยหยุดพูดและเราก็มาต่อกับพระองค์ไม่ติดว่าพระองค์พูดอะไรกับเราหรือพระองค์จะบอกอะไรกับเราพระองค์อาจจะเปิดโอกาสให้เราทำธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้แต่ว่าเราบอกเดี๋ยวก่อนพระเจ้าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน กลับมาเราก็ไม่ได้อยู่ในการเจิมนั้นแล้วเพราะฉะนั้นการอดอาหารอธิษฐานจึงสำคัญนะคะเพื่ออะไรเพื่อจะได้บังคับเนื้อหนังของเราให้มันยอมสยบเรามีกี่ส่วนคะเรามี3ส่วนใช่ไหมเรามีร่างกายที่เรามองเห็นเรามีความคิดของเรานะคะและเราก็มี วิญญาณ แน่นอนที่สุด พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในวิญญาณของเราแต่เราไม่ค่อยให้พระองค์ออกมานำหรอกเราเก็บเอาไว้เนื้อหนังเรานำตอนนี้ฉันหิวข้าวฉันต้องไปกินข้าวความคิดของเราสั่งอ๋อใช่หิวข้าวต้องไปกินข้าว และเราก็ไม่ได้ยินเสียงของพระองค์ที่พระองค์กำลังจะพูดอะไรกับเราแต่ถ้าเราอดอาหารแน่นอนที่สุดเรามีเวลายาวขึ้นและเราก็จะได้ยินเสียงพระองค์ว่าพระองค์พูดว่าอย่างไรนะคะก็อยากจะหนุนใจว่าการอดอาหารอธิษฐานก็อยากจะให้ทำบ่อยๆเพราะว่าการที่เราทำบ่อยๆมันก็เหมือนกับเราสามารถควบคุมร่างกายแกต้องเชื่อฟังฉันนะคะเราสั่งให้มันอยู่ใต้บังคับเราได้นะคะแล้วก็เมื่อเรามันสามารถอยู่ใต้บังคับก็คือความคิดของเรานี่แหละไปสั่งการบอกไม่นะคะเช่นเดียวกัน ถ้าเราหัดสั่งร่างกายของเราให้ได้เราก็จะสั่งให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้ดิฉันได้บอกแล้วนะคะว่าเมื่อประมาณตอนต้น ประมาณเกือบ2ปีแล้วนะคะปีก่อนนู้นที่เขาเริ่มมีโควิดแต่ว่าดิฉันไม่ได้รู้ว่าเป็นมีโควิดหรือโควิดเป็นอย่างไรแต่รู้สึกว่ามันมีอาการนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย หลายปีมาแล้วดิฉันสั่งตัวเองว่าไม่ให้ปวดหัวอีกนะคะแล้วมันก็ไม่ปวดหัวแม้แต่ตอนที่ดิฉัน มีอาการเหมือนโควิดมันก็ไม่ปวดหัวค่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถสั่งและก็ควบคุมร่างกายของเราได้นะคะเราสั่งเวลาที่หัวใจของดิฉันเต้นผิดปกติดิฉันก็จะสั่งว่า หยุดเดี๋ยวนี้ ทำงานเป็นปกติเดี๋ยวนี้นะคะเราสั่งได้เพราะว่าเราเป็นคนควบคุมร่างกายของเราได้เราควบคุมความคิดของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ฝึกพอถึงเวลาเราก็ทำไม่ได้ เราต้องฝึกการอดอาหารอธิษฐานจึงเป็นการฝึกทางหนึ่งที่เราจะควบคุมร่างกายของเราให้มันอยู่หมัดได้นะคะเราเลยเมื่อเราควบคุมได้ว่า หิวไม่เป็นไร ฉันอดทนผ่านไปให้ได้ แล้วก็ไม่หิวสั่งว่าไม่ต้องเรียกร้องอีกนะคะวันแรกๆมันอาจจะ กังวลแล้วก็ มันจะมีการล่อลวง คนก็จะถืออาหารที่เราชอบผ่านมา หลายครั้งที่ดิฉันตั้งใจอดอาหารอธิษฐานแล้วดิฉันต้องไปประชุมนะคะประชุมเหมือนกับผู้รับใช้แล้วก็งานใหญ่ๆ เขาก็จะมีของที่ดิฉันชอบมีเป็ดปักกิ่งมีอะไรทั้งหลายที่อาหารที่ดีที่สั่งมานะคะก็มีพวกนักธุรกิจที่เขาสั่งมา แต่ดิฉันไม่รู้สึกอยากกินเลยเพราะอะไรดิฉันสั่งตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วว่าไม่หิวไม่อยาก ฉันจะอยู่กับพระเจ้า นะคะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเป็นคนตัดสินใจและบงการร่างกายของเรานะคะและถ้าเราบงการร่างกายของเราเป็นจากการอดอาหารไม่ให้เรารู้สึกที่จะ ยอมตามใจร่างกาย เราก็จะสามารถสั่งร่างกายเราให้มีสุขภาพดีได้ด้วยใช่ไหม นะคะเพราะงั้นเราเองต้องเป็นคนที่ฝึกนะคะมันไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยทันทีหรอก เราฝึกใหม่ๆก็อาจจะทรมานแต่ว่าทำไปทำไปมันก็จะเปลี่ยนแปลงเรานะคะและเราก็รู้เลยว่าเฮ้ยฉันควบคุมได้ นะ โอเคก็ สิ่งที่อยากจะหนุนใจก็เรื่องนี้นะคะทีนี้เราเปิดไปดูที่หนังสือโรมบทที่12ข้อที่1ข้อที่2ดูนะคะ ในนี้นะคะโรมบทที่12ข้อที่1บอกว่าพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการปฏิบัติอันสมควรของท่านทั้งหลายอันนี้นะคะ วิงวอนอาจารย์เปาโลเขียนนะคะก็คืออะไรพระเจ้าอยากให้เราเนี่ยถวายตัวเราแด่พระเจ้า สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่อาจารย์เปาโลพูดเนี่ยพอพูดถึงในมุมมองของคนยิวที่เวลาที่เขาไปหาพระเจ้าเขาจะต้องมีการถวายเครื่องบูชาและเครื่องบูชานั้นจะต้องเป็นเครื่องบูชาที่ไม่มีตำหนินะคะจำได้นะคะงั้นเครื่องบูชาที่ไม่มีตำหนิเช่นเดียวกัน ท่านกำลังจะพูดว่าให้เราถวายตัวเราเองแด่พระเจ้าก็คือเป็นเครื่องบูชาที่ไม่มีตำหนิแต่เราตำหนิมาจากไหนคะ ทุกอย่างในพระคัมภีร์สุภาษิตบอกว่าเราเป็นอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นข้อที่2โรม12ข้อที่2บอกว่ายังไงว่าเราจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็คือเราอย่าประพฤติตามชาวโลกนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่ เปลี่ยนแปลงความคิดสมัย คิดแบบนี้ก็อย่าคิดอีกนะคะเพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมเห็นไหมคะมีหลายระดับนะคือถ้าเราอดอาหารบ้างเนี่ยเราก็ควบคุมและเราก็เปลี่ยนความคิดไม่หิว หันมาอ่านพระคัมภีร์ต่อไปฟังเสียงพระเจ้าต่อไปเห็นไหมคะเราก็สามารถควบคุมได้และเราก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าก็จะเตือนสติเราว่าอันนี้ ผิดตรงนี้ตรงนี้ต้องแก้ไขพระเจ้าไม่ได้ด่าเรานะคะ พระเจ้าพูดกับเราเพราะพระองค์เป็นพ่อและพระองค์ก็อยากให้เราได้รับพระพรอย่างเต็มที่เพราะว่าเวลาที่เราทำผิดบาปเนี่ยเราก็ออกนอกพันธสัญญาเลือดนะคะคือเราถอยห่างจากพันธสัญญาเลือดเพราะฉะนั้นพอเราถอยห่างจากพันธสัญญาเลือดเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้รับการคุ้มครองก็ไม่เป็นไรสารภาพผิดบาปและก็วิ่งเข้ามาและนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่เรานั้นจะอดอาหารอธิษฐานเพื่อจิตใจของเราเพื่อการกระทำของเราก็จะเปลี่ยนแปลงเมื่อเราได้เปลี่ยนความคิดของเรามีเวลาอยู่กับพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ใคร่ครวญไม่ต้องรีบอ่านโหวันนี้ต้องอ่านให้มันจบบทนี้เล่มนี้ไม่ต้องค่ะอยู่กับพระเจ้านั่นแหละบางครั้งเราอ่านไปแล้วเราก็หยุดแค่ข้อนั้นแล้วเราก็นั่งคิดใคร่ครวญคิดและพระเจ้าก็จะสำแดงให้กับเรา และเราก็รู้สึกว่า จริงด้วย พระเจ้าทำไมรู้ไม่เคยรู้มาก่อนล่ะไม่ได้เห็นแบบนี้มาก่อนเลยเราก็สามารถพูดคุยกับพระเจ้านะคะเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากการสำแดง หลายครั้งเราเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นโดยการด่าว่าพูดแล้วก็เนี่ยพูดตั้งหลายทีแล้วไม่รู้จะเปลี่ยนสักทีนึงเห็นไหมเราใช้คำพูดนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะเขาก็ไม่เปลี่ยน จนกว่าเขาจะได้รับการสำแดง เขาต้องเป็นคนนั้นอ่านปุ๊บเราพูดพระคำพระเจ้าและเขาก็จะได้รับบางทีรับแล้วก็กระเด็นออกไปไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าทำมากๆขึ้นมันจะเข้าไปเริ่มสะสมในตัวเขาและเขาก็ได้รับการสำแดงเราก็อธิษฐานเผื่อเขาในเอเฟซัสบทที่1นะคะข้อ17ถึง23อธิษฐานใส่ชื่อเข้าไปและขอพระเจ้าเปิดตาเขาและขอพระเจ้าช่วยเขาและเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะ เราไม่มีความสามารถหรอกค่ะ คุณจะฆ่าเขาให้ตายเขาก็ไม่เปลี่ยนค่ะ มีทางเดียวคือถ้อยคำพระเจ้าที่เข้าไปในตัวเขาแล้วนั่นแหละถึงจะเปลี่ยนเพราะว่าพระคำของพระองค์เป็นวิญญาณและชีวิตนะคะเป็นฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าและนั่นแหละค่ะถึงจะเปลี่ยน เราพูดไปยังไงมันยากนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ให้เราคิดใหม่ก็คือเห็นในส่วนดีของเขา จับไม่จับผิดแล้วเราจับถูกอะไรที่เขาทำถูกมาขยายความแล้วก็พูดและเขาก็จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นนะคะมัน จะมีคลื่นแห่งกำลังใจเกิดขึ้นไปที่เขานะคะและนั่นแหละค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้รับการหนุนใจและเขารู้ว่าพระเจ้ากำลังพูดกับเขาว่าเขามีค่านะคะไม่ว่ามนุษย์จะว่าเขาอย่างไรก็ตามนะคะเขาทำผิดกี่ครั้งก็ตามแต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์มีความหวังในตัวเขาเสมอ แล้วก็เห็นส่วนดีในตัวเขาเสมอเช่นเดียวกันเราจะต้องทำแบบนี้ให้ได้เพื่ออะไรคะเพื่อเราจะได้ ทำงานของพระองค์ได้อย่าง ไม่ต้องขุ่นเคืองอะค่ะนะคะเราจะได้ไม่ขุ่นเคืองถ้าเราไม่ได้ดังใจเราวางเอาไว้และคอยพระเจ้าทำอย่าพยายามทำเองนะคะเพราะงั้นเราทำเองเราก็ขุ่นเคืองเองเราก็จะโมโหเอง ทุกครั้งดิฉันก็กลับใจทุกทีเพราะว่าโดยเนื้อหนังของมนุษย์เนี่ยเราก็จะคิด ทำไมต้องเป็นอย่างนี้อีกเห็นไหมคะแต่ว่า ถ้าเราเป็นคนนั้นล่ะ พระเจ้าไม่ได้มองเราอย่างนั้นพระเจ้าคอยที่จะพยุงลูกหันกลับมาอย่างงอนอย่าโมโหมาเลยลูกหันมานะในพ่อจะช่วยเจ้า มา เราก็เห็นเหมือนลูกเราใช่ไหมอย่างเวลาที่เขาไม่ได้ของเขาก็กระทืบเท้าก็โมโหเราบางทีเนี่ยเราอาจจะดุเขาแต่บางทีเราต้องคอยเขาเพราะตอนนั้นเขาพีคอะนะคะปล่อยเขาสักพักหนึ่งเขาก็จะเข้าที่เข้าทางนะคะ มีครั้งหนึ่งนะคะดิฉันได้ อาจารย์ข้าวโพดเขาลงโทษ ข้าวปั้นนะคะเป็นเพราะว่าข้าวปั้นเขาหงุดหงิด แล้วอาจารย์ข้าวโพดก็บอกว่า ออกไปอยู่ข้างนอก แล้วไปสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยกลับมาพูดกับแม่ ดิฉันน่าสงสารหลานจับใจนะคะดิฉันเห็นเขาไปอยู่ที่บันไดก็เลยถามข้าวปั้นเป็นยังไงครับเขาเงียบ และสักพักหนึ่งเขาลุกขึ้น แช่มชื่นและกลับเข้าไปหาคุณแม่เขาดิฉันรู้สึกโหนี่มันแค่ตัดสินใจเองนะคะ แม้แต่เด็กๆก็สามารถที่จะหยุดอารมณ์โกรธได้เมื่อเขาตัดสินใจเพราะแม่เขาบอกถ้าอารมณ์ไม่ดีไม่ต้องมาคุยกับคุณแม่เห็นไหมคะเช่นเดียวกันพระเจ้าอาจจะไม่ได้ดุเราแต่พระเจ้าคอยเราก็มองเราแล้วก็สงสารเราเมตตาเราว่า โอ้โหอารมณ์เสียใครทรมานคะลูกทรมานเองอ่ะพ่อก็คอยอยู่นี่แหละและพร้อมที่จะช่วยเหลือเพียงแต่เข้ามาแล้วก็คุยกันนะคะเพราะฉะนั้น ก็อยากจะบอกพี่น้องว่ามันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเราได้นอกจากเราจะต้องเอาพระคัมภีร์มาพูดนะคะเอามาพูดเพราะฉะนั้นความคิดของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนและถ้อยคำพระเจ้ามีฤทธิ์เดชก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงเราแล้วก็ เราก็จะไม่สติแตก <laughs> นะคะพอมีอะไรเกิดขึ้นเราก็สามารถสงบแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าได้ มันต้องฝึกนะคะเรื่องอย่างนี้ต้องฝึกนะคะ ถ้ามันมีการวางระเบิดนะคะและสมมุติว่าระเบิดอยู่ข้างหน้าเราและ เขาบอกว่าเวลานี้เวลานี้จะต้องระเบิดถ้าเรากลัวมันระเบิดแน่นอน แต่ถ้าเราฝึกเอาไว้ว่าเราไว้วางใจพระเจ้าเราสั่งให้มันหยุดระเบิดมันก็จะหยุดตามคำพูดของเรา เพราะว่าเราต่อติดกับพระเจ้าไว้วางใจพระองค์และเรารู้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตซึ่งเรากำลังต่อกับพระองค์และเราก็พูดออกมานะคะ ทำไมดิฉันต้องพูดถึงสิ่งเหล่านี้เพราะว่านี่คือยุคสุดท้ายนะคะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกมากมายมันไม่ใช่แค่เรื่องโควิดแต่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกมากมายแต่ให้เรา ควบคุมตัวเราเองการอดอาหารอธิษฐานจึงเป็นการฝึกตัวเองได้ดีนะคะแล้วก็หัดเริ่มต้นที่จะสั่งการที่จะรู้ว่า ตอนนี้ถ้าเป็นพระเจ้าพระเจ้าคิดอย่างไรนะคะเราก็จะเริ่มเข้าใจในมุมมองของพระเจ้านะคะ ดิฉันได้ ฟังจากคนอื่นนะคะดิฉันก็ชื่นชมอาจารย์แชมป์นะคะที่อาจารย์แชมป์เนี่ยออกไปแจกอาหารแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็พูดถึงการอธิษฐานวางมือรักษาโรค แล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาต่อต้านแล้วก็พูดถึงว่า อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมไม่ไปวางมือคนในโรงพยาบาล เขาเป็นโควิดกันทำไมไม่วางมือให้หายให้หมด คนเหล่านี้เนี่ยบางทีเขาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์นะคะพระเยซูคริสต์ไปที่ สระเบไซดาใช่ไหมที่มีคนป่วยเยอะแยะเลยแล้วก็มีคนง่อยคนหนึ่งที่เขาไม่หายพระเยซูถามว่าอยากหายไหมเขาบอกว่าไม่มีใครจับเขาโยนลงน้ำเป็นคนแรกเพราะว่าถ้าคนนั้นลงน้ำเป็นคนแรกทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็จะมารักษาเขาว่างั้นเถอะ พระเยซูไม่ได้ไปวางมือคนทั้งหมดเลย5 ศาลาไม่เลย พระองค์รักษาแค่คนเดียว ตามการทรงนำของพระวิญญาณ นะคะเพราะฉะนั้น การที่เราไม่เข้าใจเราไม่อ่านพระคัมภีร์และเราเยาะเย้ยถักถางก็คือเรากำลังหมิ่นพระวิญญาณนะคะ เรากำลังดูถูกนะคะแล้วก็ดูถูกคนของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้น เราต้องรักซึ่งกันและกันและเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันและเราต้องเห็นคนอื่นดีกว่าเราด้วยนะคะเราขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับใครก็ตามที่เขากำลังปฏิบัติทำงานของพระเจ้าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเราทุกคนอ่านพระคัมภีร์และถามพระเจ้าหัดอดอาหารอธิษฐานจะได้ควบคุมความคิดของตัวเราเองได้นะคะ แล้วก็ ดิฉันอยากจะหนุนใจให้ ผู้คนทำมหาสนิททุกวันดิฉันก็จะหักขนมปังเอาไว้ในกล่องเห็นไหมนะคะ เพราะอะไรเพราะเรามักจะขี้ลืมเราก็วางเอาไว้อยู่ข้างๆ และดิฉันก็เป็นคนที่ชอบกินแป้ง เวลาดิฉันหิวๆดิฉันก็เปิดขึ้นมาไหนๆเปิดแล้วถือโอกาสทำมหาสนิท เห็นไหมคะงั้น ก็จะอยู่ใกล้ตัวเราและเราก็ทำแล้วก็วันหนึ่งดิฉันทำบางที3 ครั้ง4 ครั้ง บางทีมันก็อยากกินแต่ว่าไหนๆจะกินเราก็ ทำมหาสนิทและดิฉันก็มีน้ำอันหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเป็น อาหารที่เหมือนกับว่า ผสมน้ำดิฉันก็ จิบในกลางวันดิฉันก็ถือโอกาสที่จะพูดถึงโลหิตของพระเยซูคริสต์เห็นไหมคะก็คืออะไรคะจิตสำนึกของดิฉันก็จะอยู่ที่ มหาสนิทอยู่ที่สิ่งที่พระเยซูทำให้ดิฉันที่กางเขน มันก็เหมือนกับว่าได้รับยารักษาโรคมาตลอดนะคะตลอดวันน่ะนะคือเราระลึกถึงว่าพระเยซูทำอะไรให้เราพระองค์รักษาโรคเราไปแล้วยังไงและทุกครั้งที่กินไปลงไปก็ขอบคุณที่ลูกได้กินยารักษาโรคนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ดิฉันอยากจะบอกพี่น้องนะคะไม่งั้นเนี่ย พอบอกให้ทำมหาสนิททีก็ต้องวิ่งหาของเราไม่มีใจจดจ่อกับ มหาสนิท เราไม่มียารักษาโรคเรามัวแต่คิดว่าเดี๋ยวต้องมีนะโอ้วันนี้ เขาไม่มีขายแล้วฟ้าทลายโจร คุณไม่มีขายฟ้าทลายโจรคุณมีอะไรคะ มีขนมปังมีข้าวนะคะ มียาที่วิเศษที่สุดยา เขาเรียกว่ายาตื่นตระหนกนะคะทำอะไรไม่ได้นึกถึงเข้าไปทำมหาสนิทเลยทันทีและนั่นแหละค่ะเป็นยาที่ดีที่สุดที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้สำหรับยุคสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็ พิธีกรรมในการทำมหาสนิทหลายคนก็โกรธนะคะเป็นเพราะว่าไปที่โบสถ์เดือนหนึ่งทำหนหนึ่ง ก็เลยไม่ได้รับยารักษาโรคเลยนะคะแล้วก็ต้องหรือบางคนก็อาทิตย์หนึ่งถึงจะไปโบสถ์และถึงจะทำมหาสนิทมหาสนิทพระเยซูตั้งขึ้นมาสำหรับสาวก ของพระองค์เราเป็นสาวกไหมเป็นนะคะ เราเป็นสมาชิกของคริสตจักรแต่ก็เราคือผู้เชื่อเราก็คือวิหารของพระเจ้าพระองค์นั้นต้องการให้เราทำมหาสนิทระลึกถึงพระองค์ระลึกถึงพันธสัญญาเลือดเท่าที่เรามีต่อพระองค์เพราะฉะนั้นอย่าละเลยในสิ่งนี้และนี่คือยาวิเศษที่สุดนะคะ ทำอะไรไม่ได้ทำมหาสนิทค่ะทำบ่อยที่สุดเลยแล้วเราก็จะหายโรคนะคะวันนี้ก็คงแบ่งปันเท่านั้นอย่าลืมนะคะถ้าเรารู้สึก ตื้อ ไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้พระเจ้าอดอาหารบังคับตัวเองบังคับเนื้อหนังตัวเองและอีกหน่อยเราก็จะควบคุมเนื้อหนังตัวเองไม่ให้เจ็บป่วยได้ด้วยนะคะงั้นเรา ต้องมีความคิดเหมือนกับที่พระเจ้ามี และพระองค์ก็พูดแล้วว่า ถ้อยคำของพระองค์เนี่ยคือยารักษาโรคอย่าเอาข้อพระคัมภีร์มาแล้วก็อ่านแล้วก็พูดภาษาแปลกๆนะคะเพื่ออะไรเพื่อจะได้สงบแล้วก็คิดให้มันตามพระคำแล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็พูดออกมาเป็นภาษาที่เราเข้าใจและเป็นของเราเอเมนนะคะ ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ